บัดนี้ชีวิตก็เหลือสั้นเหลือน้อยแล้ว ชีวิตก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงจีรังยั่งยืนเป็นแต่เรื่องสมมุติ เป็นแต่เรื่องที่หลอกลวงให้เราเข้าไปยึดให้เราเข้าไปเอาเป็นเอาตายในที่สุดเราก็ไม่ได้อะไรจากสิ่งต่างๆที่เราได้เข้าไปยึดเข้าไปเกี่ยวนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราคลายเมื่อคลายออกแล้วธรรมะก็จะเกิดขึ้น ความผ่องใสในจิตใจก็จะเกิดขึ้น ความสงบก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราบำเพ็ญเพียรบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้บุญได้กุศลอันบริสุทธิ์ได้ที่สำคัญจะได้อย่างมากมายก็คือได้การเปลี่ยนแปลงจากเราที่จะเป็นปุถุชนที่มีแต่ความเล่าร้อน มีแต่กองกิเลสกลายเป็นคนมีศีลมีธรรมกลายเป็นคนมีสติมีปัญญาในที่สุดเราก็กลายเป็นอริยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นของที่หาได้ยากในจักรวาล สิ่งที่หาได้ยากในจักรวาลก็มีพระพุทธเจ้าพระธรรมและอริยสงฆ์อริยสงฆ์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระสิสงฆ์องค์เจ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปทั้งหลายทั้งปวง แต่เป็นผู้ที่หมดกิเลสเป็นผู้ทำตัวให้นั้นพ้นจากอำนาจแห่ง ความยึดมั่นถือมั่น กลายเป็นบุคคลที่มีบุญมีบารมี